อืม มื้อเย็น
น่าสดมาก
ถึงมื้อเย็น อันนี้คืออยู่ที่ห้องอาหารอะไรนะ
คีรี
คีรี นางบอกว่าแปลว่าภูเขาจริงไหม
จริง
จริงเหรอ
จริง
คีรี ก็กินมื้อเย็นก่อน voucher มันเหลือ ใช่ เอามาใช้ให้มันหมด
พรุ่งนี้จะต้องกลับบ้านแล้ว
ๆ อืม ไม่โอเค ไว้เก็บตังค์มาใหม่
ถึงแม้ว่าเราจะเช็คอินสิบโมงเช็คเอาท์สี่โมงเย็น
เช้าสี่โมงเย็น นี่แล้วพนักงานคนนั้นน่ารักมาก service เราสุดยอดอยากถ่ายเขาด้วย
นะไป
บ๊ายบาย <laughs> บ๊ายบาย สุดยอด เขาน่ารักมาก service ดี
ใช่
อืม
เพราะว่าเราอ่ะไม่ไปไหนเลย
เออ ไม่ไปไหนเลยอยู่กันแต่ในนี้
<laughs> เรากินนอนอยู่ในนี้แบบอืมไม่ออกไปไหนทั้งสิ้นเราก็กินข้าวก็กินในโรงแรม
ใช่ ก็จะเจอพนักงานหลายคน
ตั้งแต่เช้ากลางวันเย็น
เจอน้องๆหลายคนก็จะเห็นวนเวียนกันเนี่ย จนเขาจำเลขห้องได้แล้ว
<chuckles> ใช่
เออ จนเนี่ย ผู้หญิงคนเนี้ย เนี่ยเนี่ยเนี่ย จำเลขห้องได้แล้ว
อันนี้มีชิมไหม
อืม
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ชิมไหมคะ
กินกิน
อ่า
เขาเกรงใจมาก เราก็เกรงใจเขาเช่นกัน
ใช่
ใช่ไหม มื้อเย็นเราสั่งอะไรไปบ้างนะ sample ผู้ชมหน่อย
เอ่อ ยำมะม่วงปลาทอด
ยำมะม่วง
พิซซ่าอะไรไม่รู้ว่าจำไม่ได้แล้วพิซซ่าอย่าง
เอ่อวีเวียนก้า
เออเบียงก้า
เป็นไงก็ไม่รู้
แล้วก
อุ๊ย เหี่ยข้างนอก
็ สปาเกตตี้น่าจะคล้ายๆ angel hair ป่ะเอ้ยเส้น angel hair แต่ว่าน่าจะเป็นกระเทียม
ใช่
olive oil ประมาณนั้น
ใช่กระเทียม olive oil แล้วก็ chili ไอ้ อะไรนะ
ห้องอาหารก็
อีกอันหนึ่งอะ
ห้องอาหารชิลดีนะแบบ
ใช่ คนไม่เยอะ มีโต๊ะเดียวตรงนี้ ตอนแรกมีสองโต๊ะอยู่ตรงนี้ กลับไปแล้ว
คือห้องเขาแบ่งโซนอะแบบ
อืม
เออมันก็เลยรู้สึกว่าแบบ
คือถ้า
private
โซนใหญ่อะ ก็ต้องเข้าไปข้างในตรงนู้น เออ ต้องเข้าไปตรงนู้น ถ้า ถ้าแบบคนเยอะอะ แต่ถ้าคนน้อยเขาก็แนะนำว่าอยู่นี่ดีกว่ามันจะเงียบ จะแบบ อย่างเงี้ยแบบเนี้ย เข้าใจเปล่า ไม่เข้าใจอีก
ถ่ายอาหารเถอะ
เดี๋ยวรอ ไข่อาหารอะไร
นี่ไงอันนี้ไง
มีอยู่ มี มีอยู่ มีอยู่อันเดียวบอกไทย
เป็น appetizer
บอกไทยอาหารเถอะ
ก็รออาหารมาแล้วค่อยทานตอนนี้ไม่มีอะไรอ่ะ
<chuckles> ในอาหารก่อนหนึ่ง <chuckles> ในอาหารก่อนหนึ่งโยม รีบเอาไปข้างบนนะเธอ พรุ่งนี้เราจะมีกิจกรรมอะไรบ้าง เช็คเอาท์ตั้งสี่โมง
พรุ่งนี้เราจะตื่นมากินอาหารเช้า แล้วก็ แล้วก็พักผ่อนเล่นน้ำในห้อง
เล่นเกม เล่นเกมจนเบื่อแล้ว
เล่นน้ำในห้องแล้วก็
อ่านหนังสือ
เอ่ออ่านหนังสือ พักผ่อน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 
ต้องกลับไปฟาร์มเงินมัน
แล้วก็เดี๋ยวตอนบ่ายๆก็ลงไปกิน อาหารเที่ยงไปใช้ voucher ให้หมดอีก
ขออนุญาต อ่าพอดีว่าแองเกโลอ่าเส้นอ่า angel hair หมดนะครับเปลี่ยนเป็นเส้นพาสต้า
เอาเส้นค่ะ
เป็น
วินี่
อะไรอะอะ
สปาเกตตี้อ่ะ
อะไรนี่นี่นะเมื่อกี้จำชื่อไม่ได้
ลิงวินี่นะครับลิงวินี่ใช่ปะ
ลิงลิงกุยนี่เป็นแบบยังไง
หน้าตาเป็นยังไงนะผมจะ
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวสักครู่นะครับ
ได้ค่ะขอดูตัวอย่าง
เดี๋ยวตัวอย่างตัวอย่าง Google เอาก็ได้เนี่ย
ลิงกุยนี่เหรอ แต่ว่านี่ไม่เอาเพนเน่แน่ๆใช่ปะ
เพนเน่ป่ะ เพนเน่
ไม่ใช่เพนเน่คือ
เนี่ยเพนเน่
เพนเน่คือไม่นี่ไม่ชอบนะ
อะไรนี่นี่นั่นชื่ออะไรนะ
ลิงกุยนี่
เออ หน้าตาเป็นไง
เพนเน่คือเป็นแบบนี้นะเพนเน่คือเป็นหลอด
อ่า กินเบื่อแล้ว อะไรลิงวินี่
เส้นลิงวินี่นี้จะเป็นเป็นเส้นสปาเกตตี้ครับแต่มันจะเป็นเส้นแบนๆใหญ่ๆครับ
ๆอ๋อเส้นแบบแบบนี้แบบนี้
อ่าอ่าได้อันนั้นได้ได้ครับโอเค
ได้ครับผมว่า
ขอบคุณค่ะ
ครับ
เป็นแบบนี้
นึกออกแล้วอ่า เส้นแบน เหมือนถ้านึกไม่ออกให้นึกถึงเส้น
ก๋วยเตี๋ยวเส้นแบน
เออ ก๋วยเตี๋ยวเส้นแบนหรือว่า
นี่น่ากินอ่ะ
เออ เนี่ยเส้นแบนเป็นเส้นแบนแบบนี้
อันนี้น่ากินอ่ะคืออะไรเธอ
เออ เอาไป เอาไปให้เชฟเขาดูดิให้เขาออเดอร์อันนี้
ไม่กดผิด
ต้องกดที่อันนี้
เออขอโทษขอโทษ
แต่อันนี้มันจิ้มไม่ได้เนี่ย มันไม่โฟกัสละ
เออ
ต้องแฮนด์หน่อย
โอเค
เนี่ย น่ากินนะ
ไม่รู้มันเห็นชัดหรือเปล่า
เอารูปเข้าไปให้เชฟ <chuckles> เอาแบบนี้ <chuckles>
ไม่ได้นี่ไม่รู้
เอารูปเข้าไปให้เชฟทำให้กินหน่อย อาจจะ custom made ได้นะ ถ้าแบบ เส้นแบนเมื่อกี้ยังไม่จบให้นึกถึงไอ้นี่ เส้นข้าวซอยอ่ะ เส้นแบนแบบนั้นอ่ะ
เลือกซื้อไปแล้ว
เออ เดี๋ยว เดี๋ยว รอ อาหารมาก่อนแล้วเดี๋ยวว่ากันว่ามีอะไรบ้าง
olive oil กับซอสอะไรไม่รู้เหมือนกัน
บ๊ายบาย
กินแล้วว่าดิ
ใช่ จะกินแล้ว ต้องรีบถ่ายก่อน ดูที่ ยำอะไรนะ <chuckles> ลืมเนี่ย
มะม่วงปลากรอบ
เออ มะม่วงปลากรอบ ข้าว ลุยก่อน เดี๋ยวมันจะนิ่ม มืดหน่อย
กินแล้วนะ
ตาดากิมัส
กินไหม
เอาเลย เดี๋ยวค่อยแยก เขาก็ปรุงให้เผ็ดน้อยไง เราบอกเขาเผ็ดน้อย เฮ้ยเธอ เหนียงฉันนี่มันหนักเอาการแล้วนะ เป็นไงเป็นไง
ร้อนแน่เลยอะข้าวร้อน
เป็นจานร้อนด้วยเขาต้องการจะให้อาหารมันร้อนนาน ดีอะใส่จานร้อน
เพราะว่าเขาเสิร์ฟ
อืม
ดีนะที่เราไม่สั่งผักชีวันนั้นอีกเพราะเซตนี้มีข้าว
อืม ไม่งั้นนะ ใช่
อืม อืม
อืม
อร่อย
อืม ไม่พูดนะ
อืม อืม
อืม อร่อยเลยอะ กินกับข้าวอ่ะอืม
อืม
ไงขาดตอนไงขาดตอน
เออ
ไงขาดตอนไงขาดตอน
เดี๋ยวอือ
ขอโทษ ทำไมต้องเยอะ
อัดทำไมอัดทำไม
อ่ะพอกินแล้วมันเพลิน และแล้วอย่างที่สองก็มา ถ้าเป็น Angel Hair นี่น่าจะแซ่บ มีเส้นแบน แล้วก็มี ชีสแอดด้วยนะอยู่ตรงนี้โอ้โหนี่ อันนี้ไม่ใช่มะพร้าวขูดนะ ชีสแอด
หอมมาก
หอมเนาะหอมไอโอ olive oil อะ
อืม
แต่มีกลิ่นเค็ม
ก็นี่ไงชีสเนี่ย
เออ เดี๋ยวชิมก่อนก่อนที่จะใส่อันนี้ ว่าเผ็ดไหม ค่อยว่ากัน บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
อืมกิน ชิมก่อนนะว่ากลิ่น อืมกลิ่นจะโอ้โหควัน <chuckles> ฟันหลุด
<chuckles> ความร้อนอืมหมุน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 
ทำได้ไง
โน้ตั้งลงหมุน โอเค กระเทียมไม่ใช่
จืดนะ
ต้องใส่ลง
แต่ว่า
กินเรื่อยๆแล้วไม่จืด
แต่ว่ามีความเผ็ดมีความเผ็ดซ่อนอยู่ มันออกจืดแล้วก็มันกับเผ็ด เดี๋ยวไปนะครับ
ทำความหอม
หอม olive oil มากหอมกระเทียม คือเค็มอ่ะ เค็มเกลือ เค็มเกลือนิดหนึ่ง อย่างนี้ใส่ชีสมันจะเข้ากันไหม
อืม
แล้วมันจะเข้ากันไหม
ลองเรื่องกันเลย
เขาให้มามันก็น่าจะต้องเข้าป่ะ
เออ อืมคือมันหด
ถ้ามันร้อน
อืม
เดี๋ยวเค็ม
โอ้โห โอ้จะไหลอีกแล้ว
คือถ้าเป็น ถ้าเป็นของไทยก็นี่ก็น้ำปลาพริกนะครับ
มองไม่เห็นเลย
อืม
โอเคมือนี่บัง
เนี่ย ถ้าเป็นไทยของอาหารไทยก็น้ำปลาพริก อาหารจีนก็เป็นชีส ไม่อาหารจีนอะไรเลยอิตาเลียนบ้าบอ ลุยต่อ ลองไหมจะกินได้ไม่มีผัก เอ้ย ไม่มี หมู อืม ไข่กินแล้วดีขึ้น ชูรสเค็ม แล้วก็หอม
อืม <laughs> เผ็ด
เผ็ดครับ ไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยไปล้างมือ ห้องน้ำอยู่ตรงนี้ กินอีกไหม
ไม่เอาเผ็ด
อืมเผ็ดขออีกสักหน่อย
มันเผ็ดพริกแห้งอ่ะมันเลยยิ่งเผ็ดแบบ
ได้ พอโรยปุ๊บ มันหด ร้อน อร่อย ไปถูกแล้วที่สั่ง อันนี้มันก็เหมือนเบคอนผัดพริกแห้งเลยแต่แค่ไม่ใส่เบคอนแค่นั้นเอง
แล้วมันเค็มแล้วอันนี้มันเค็มจากมันเค็มเหมือนเบคอนเหรอ
เกลือ
อ๋อ ไอซี
อืม กินไม่เงี้ยรับแรกเค็มเกลือ
ได้แล้วเข้าใจแล้ว
เดี๋ยวพิซซ่าอย่างสุดท้าย กลับไปต้องไปลดน้ำหนักอย่างรุนแรงบอกเลย กลับไปคือ ต้องลดน้ำหนักแบบขั้นสุด จริงๆนะลดน้ำหนัก เชื่อดิกินแล้วเหรอ
เผ็ดมาก
กินได้สบาย
ไม่ได้เลยเผ็ด แค่คำเดียวยังแบบ
จี๊ดเลยไหม
เผ็ดร้อนจัง
อืมพริกแห้ง อร่อย ดีเลย very good แสดงว่าที่นี่เขา train พนักงานมาดีมาก เพราะว่า แต่ละคนนี่คือว่า character เขาชัดเจน
อืม
หมดไปอย่างรวดเร็ว
ทำไม
หืม
นี่มาทีหลังเหรออ่ะ
หืม
ขึ้นมาแล้ว
ว้าว
อ้าวสวัสดีค่ะ
อืม ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ อืมไม่หมดสักทีอันนี้
ขอโทษที่ให้รอนะครับ
อ๋อไม่เป็นไรครับเข้าใจครับมันใช้
ใช้เวลานาน
ขอบคุณค่ะ
เวลา
ครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ จะได้กินอันนี้ไหมในสุดท้ายแล้วเนี่ย
ร้อนไหมล่ะร้อน อืม แค่มันน่ากินมาก
ใช่เราต้องรีบกินด้วยนะไม่งั้นเดี๋ยวแป้งแข็ง อันนี้ไม่ต้องใช้ก็ได้ มันปรับตามมือเราอยู่แล้ว เนี่ย น่ากินปะ อืมอืมอืม
เอ้ย มีซอสมะเขือเทศ น่าจะมายองเนส
อืม ขอบมันฟูด้วยนะแบบมีขอบชีสปะเนี่ย
ไม่ชีส
อาจจะโดนจานข้าวแล้วเสียว
ไม่โดน stop
อันนี้คือ พิซซ่าในเมื่อกี้ กำลังจะกินว่า มันจะรสชาติเป็นอย่างไร
อืมร้อน
อือหือ
มันดูนุ่มมากอ่ะ
ใช่มันโคตรนุ่มเลย แล้วมีความเค็มของเบคอน ตัดด้วยมะเขือเทศแล้วก็ชีส อือหือ ดีเนาะ
อืม เมื่อวานก็ดีวันนี้ก็ดี
อืม วันนี้เมื่อวานก็กินนี่ไงอันเนี้ยอะไรนะมาการิต้า
มาการิต้า
อื้อหือแป้งเหนียวว่ะ ต้องมือว่ะ ต้องมือขออนุญาตเลย
เราก็ใช้มือ
เราก็ใช้มือ อืม ตอนแรกไม่กล้าสั่ง ไม่รู้ว่าหน้าตาเป็นไงแล้วมันจะอร่อยไหม เราคืออร่อย
โชคดีที่เราแบบ ตัดสินใจว่าจะใช้ชีวิตอยู่ในฮานอย แล้วก็เลยซื้อ voucher มา
อืม
แล้วอาหารมันอร่อยหมดเลย
ที่กินมายังไม่เจออะไรไม่อร่อย
แต่คิดว่าแบบว่าเราซื้อ voucher มาแล้ว เรากะจะใช้ชีวิตอยู่ในนี้แต่อาหารมันแบบไม่อร่อย
อืม ที่กินมาอืมแป้งมีความแบบ กินมาไม่มีอะไรไม่อร่อยเลย
แต่น่าค่ะขอบคุณค่ะ
เชิญเลยครับเชิญเลยครับขอบคุณครับ กินสักขอบยังอร่อยอ่ะ
น่าจะตอนผ่านแหละ
อาหารแน่นอน
รู้ได้ไง
มันจะแบบนี้
<laughs> นี่คือการดูอะ
อืมดูขอบน้ำตาไหลนะ เตาอะไรมันทำได้เตาอบธรรมดามันทำได้เหรอ
ไม่รู้
ทำได้เตาถ่านอย่างเดียว
ทำที่บ้านได้เลย
ชิ้นที่สอง ถ้าใครรู้จักผมจะจะรู้ว่าผมกินพิซซ่าไม่แพ้ใครเหมือนกัน <laughs> ขิงกันหน่อย
เราเถียงอะไรเราก็แพ้หมดนะได้ข่าว
เดี๋ยวจังก้าเดี๋ยวโดนกูก่อน เมื่อวานแพ้ ล้มต่อหน้าต่อตา ถ้าดัดวิดีโอไว้อะน่าจะสนุกนะ
ไม่ได้อ่านตอนลงเพราะว่าหมดแต่ทำอะไรไม่รู้
อืม
ตอนที่อัดไม่หลงอะ
น่าแบบ ตอนเล่นอะ น่าสนุกเลย
ตอนนี้ให้ที่นี่เป็นที่หนึ่งในใจ
อืม
ตอนนี้ยกให้ที่นี่เป็นที่หนึ่งในใจ
อืม สุด ราคาก็สุด
ไม่
ไม่สุดอ่ะ
ราคาที่นี่ไม่สุด
อืม
คือจะบอกว่าเราก็เคยพักที่อื่นที่ราคาพอที่นี่เรานะแต่นี่
เห็นไหมทุกคน แอบไปทำอะไรอีกแล้วไปจองเจออะไรที่ฉันไม่รู้อีกแล้ว คือกูไปอย่างเงี้ยไม่เคยรู้ระหว่างทางว่าเออ เขาต้องจองอะไรต้องอะไร ฉันถึงอยากจะถ่วงดุลอำนาจในการทำหน้าที่ของเธอ
ก็เงินอยู่ในมือเรา
อืม
ฝนตก
ใช่เหรอ
ใช่ไหม
อืมฝนตกเขาบอกเขาผ่านกูจะจับมือ
อืมดีเลย แต่จริงๆฉันไม่กินมะเขือเทศ
อันนี้กินได้ เออต้องโรยชีสมั่ง เลี้ยงจะดีเลยอ่ะ เบคอนมันแบบอร่อยอะเบคอนอย่างดี
จริงๆแล้วโรงแรมที่เนี่ยไม่ได้แพงถ้าเทียบกับหัวหินเลยนะ แต่แค่มันมีค่าตั๋วเครื่องบินแอร์เข้ามา
อืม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  แล้วโรงแรมเขาดีอ่ะจะให้ จะให้ไปเข้าจะให้ไปถูก เพื่อให้คนซื้อตั๋วเครื่องบินด้วยแล้วก็จ่ายโรงแรมถูกด้วยคู่กันมันไม่ไหว เขาก็ทำดีอะจะให้แบบไปคิดเผื่อค่าเครื่องบินด้วยอย่างนั้นก็ไม่ได้ไง เบคอนแม่งหอม
โรยชีสก็อร่อยนะ
เนาะ
อืม
ลอง
ดี
โรยชีสตัวหน่อย มาโมเมน มาโมเมนนะ มาโมเมนแปลว่าบะหมี่เต้าหู้ทรงเครื่องนะ มาโมเมนนะ มันไม่เปื้อนเหรอ
ไม่ควร ใช้มือเดียว
กินยังไงมือไม่เปื้อน
ใช้มือเดียว
นั่นไง
ผู้ผิดไม่ได้ทำอะไรร่วง แต่ก็ต้องใช้สองมือไปหยิบแล้วก็เลยเปื้อนอย่างนั้นอ่ะ
เหน็บกูอีกแล้ว <chuckles> เดี๋ยวรู้เรื่อง เออ ปกติฉันนะ นอนที่อื่นอะยังไงแม่งหมอนอะอย่างน้อยๆอะยังไงก็ไม่สบายเท่าที่ห้อง ที่ห้องมันเป็นแบบหมอนอะไรนะ หมอนสำหรับ อะไรสักอย่างอะ
อ๋อที่เรียนแมมแมม
อืม โคตรสบายแต่ไอ้ที่เนี่ยแม่ง มันเขาให้มาหมอนสองประเภทคือหมอนสูงกับหมอนต่ำ อืมสบายโคตร
ทุกที่เขาก็ให้หมอส่งหมอทำ
หลับไม่รู้เรื่อง แต่มันไม่เหมือนกันอืม
แต่ว่าเออแต่นี้บ่นตลอด
บ้านนี้มันอาจจะเป็นขนเป็ดใช่ ดีๆคือต้องขนเป็ดใช่ปะ ไม่ค่อยรู้เรื่องว่ะ
ใช่สำเร็จ แต่เราก็ไม่รู้นะว่าไหนคือสำเร็จ
อืมไม่รู้ ขนเป็ดมันจะเป็นแบบหยุดช้า มันจะแบบสู้คอหน่อย อิ่มแล้วเนี่ย อืม
แนวนี้
อืม
ชัดขนาดนี้ข้าวสารมั้ง
เขาสารมั้งอืมอืม
ดูดิ
อืม
ยังจะถามว่านี่อะไรเนี่ยถามว่าอันนี้อะไร
มันใช่ก็ สีอะมันมายองเนสแต่ว่า
sour cream
เขาผสมอะไรหรือเปล่าเพื่อให้มันเปรี้ยวนิดนึงอะไรอย่างเงี้ย
วานิลาวิปครีม
เออผิดเองแม่งเอ้ยไม่น่าเลยพูด
งง ได้อีกชิ้นเดียวอ่ะ นี่ก็ไม่น่าได้สอง มันได้อีกชิ้นเดียวเพราะอะไรรู้ป่ะ
ชิ้นใหญ่ไปดิ
ฮะ
ชิ้นเดียวแต่ชิ้นใหญ่
แล้วนี่จะกินสองเหรอ
เออ
นี่ไม่พอนะ
อืมเอาเอาใหญ่ไปดิ มันมันให้ชิ้นใหญ่สองเธอสงสารฉันบ้าง แล้วก็บอกว่าเธออ้วนพุงใหญ่จังเลย
ไม่เคยว่าเลย ไม่เคยว่าเลย
อืม I know what you mean
นี่กินได้ชิ้นเดียวเพราะว่าเก็บท้องไว้กินขนมไทย
ฉันใส่หมดแล้วนะ
เราอยากกินขนมโค
ฉันเทเลยเหรอ ขนมโคคืออะไรอ่ะ
ก็คือขนมไทยอ่ะ
What is ขนมโค
ขนมโคคือขนม ค ล้ายๆขนมต้มอ่ะเราก็ใส่ในน้ำกะทิ
Holy moly
มันขึ้นว่าเป็น signature
ไม่น่าไหว
ไม่น่าไหวก็ไม่ไหวไม่ไหวก็ไม่ไหวไม่ไหวก็
แต่มันอร่อยโดยที่ไม่ต้องจิ้มซอสเลยนะ
เออ แอบชีสไปหน่อย
อืมไม่ต้องจิ้มซอสเลยอร่อยเลย
แบบนี้
มันพองๆเหมือนขอบชีส แล้วถ้าเกิดถ้าเกิดไม่มีชีสมันกินลำบาก อ๋อไม่มีอ๋อไม่มีชีสมันกินลำบาก
อืม
อือหืออันนี้คือ extra อันนี้คือ extra เบคอน เพราะนางกินไม่ได้มันกองกองอยู่ในอันเนี้ย เต็มไปหมดเลย อุ๊ย <laughs> แม่งเนี่ย
เปรี้ยวเหรอ
ไม่เคย
อืม
คือเนี้ยกลระเบิดระเบ้อบอกเลย
เมื่อคืนกี่คนปะ
ไอ้นั่น ไม่รู้ รู้แต่ว่า มันขึ้นมาที่คอ <laughs> กินเยอะเกิน
อาหารไม่ย่อย
เนี่ยจะกลับไปกินเบียร์กระป๋องนึงไม่ต้องกินละอิ่มขนาดเนี้ย
ไปเล่นจังกาเด็ก
ไม่ใคร
แค่คนเดียว
เธอรู้ไหมไม่เคยเล่นคนเดียวเลยจังกาใช่เหงาจัด
จริงเหรอ
ไม่มีใครเล่นเลยกูป้าขี้เกียจเล่นขี้เกียจเก็บ กูคนเดียวเลย ดึงคนเดียว ดึงแล้วก็วางดึงแล้วก็วาง
เออเราอ่ะจะซื้อไพ่จะซื้อไพ่ไฮเว่นนะเราก็ไม่ซื้อสักที
จะไปเล่นกับใครไพ่มีอยู่สองคน
ก็สองคนไง
สองคนมันไม่สนุกมันรู้ว่าอีกคนถืออะไร เว้นแต่ว่าสม
ไม่รู้ คาราแบบนี้เจ็ดใบ
นะ
คาราเจ็ดใบอย่างเงี้ย
สลาฟเจ็ดใบคืออะไร สลาฟต้องแจกจนหมดกองเถอะ
ไม่รู้อะ
มีแต่สมสิบ <laughs> จับคู่อะไรเงี้ย อย่างนั้นเนี่ยมัน เดาไพ่กันไม่ถูกเพราะว่าในกองมันมีมันมีในกองด้วยไง เลยไม่รู้ว่าในมือเขาถืออะไร
อาหารขึ้นมาเขาจะปิดแล้วบอกว่าของไม่ใช่ของหวาน
เอาสั่งรีบสั่งดิ มันจะกินขนม โอ้กูไม่ได้กลับไปเพียง
ที่อันไหนแนะนำ
อ่าเป็นชอบเป็นเป็น
ชอบขนมไทย
ขนมไทยมีเอ่อขนมโคกะทิกับบัวลอยเผือกค่ะ ว่าจะเป็นข้าวเหนียวมะม่วงอะไรอย่างนี้ที่อื่นก็มีแล้ว
อ๋อ เอาขนมโคกะทิ
ได้
อืม
ขอบคุณค่ะ
คือเขาคงแบบมึงไม่ได้กินละมึงเล่นละ
ใช่
นี่ไง พอละ อืมไม่ไหว
อืมบอก
ไม่ไหว
แบบ
นิ้วก้อยกูเปิดไหมเนี่ยไม่รู้ว่านิ้วก้อยกูเปิดไหม
เออแม่
หมดไปละ